Tech on Time นอกจากที่ Google ได้เปิดตัว Android 5.0 รุ่นที่มีชื่ออย่างเป็นทางการแล้วว่า Lollipop พร้อมด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หน้าจอใหญ่อย่าง Nexus 6 ทาง Google นะครับยังได้ชิงจังหวะเปิดตัว tablet รุ่นใหม่ ตัดหน้าค่ายผลไม้ชื่อดังที่มีข่าวว่าจะเป็นการเปิดตัว tablet ของตัวเองเช่นกัน โดยทาง Google นะครับได้เปิดตัว Nexus 9 เป็น tablet ไซส์กลางอีกหนึ่งตัว โดยการผลิต Nexus 9 ในครั้งนี้นะครับรับหน้าที่ผลิตโดย HTC ตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นั่นเอง ทีนี้นะครับมาดูนะฮะสเปคของ Nexus 9 กันบ้าง วัสดุกรอบตัวเครื่องนั้นเป็นแบบโลหะ มีหน้าจอ IPS ขนาด 8.9 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ QVGA 2048 คูณ 1536 พิกเซล หน่วยประมวลผลเป็น NVIDIA Tegra K1 64 บิต 2.3 GHz หน่วยประมวลผลกราฟิกเป็น Kepler DX1 GPU RAM ขนาด 2 GB ความจุตัวเครื่องขนาด 16 และ 32 GB มาพร้อมลำโพงคู่ Boom Sound แน่นอนครับว่าต้องมาพร้อมระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ของ Android 5.0 Lollipop นั่นเอง โดยมีให้เลือก 3 สีด้วยกันครับ น้ำเงิน ขาว และทอง Tech on Time.